สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คนไทยเฮประกันสังคมลดเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 เลือกจ่ายได้ 3 แบบเพจสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าจ่ายน้อยแต่คุ้มครองนะคนทำงานอิสระจ่ายเงินสมทบถูกลง 6 เดือนเช็คด่วนแรงงานอิสระมีเฮประกันสังคมลดเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 นาน 6 เดือนตั้งแต่สิงหาคม 2564 ถึงมกราคม 2565 ในอัตราใหม่ 3 ทางเลือกทางเลือกที่ 1 คุ้มครอง 3 กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายจากเดิมจ่ายในอัตรา 70 บาทต่อเดือนอัตราใหม่ลดเหลือ 42 บาทต่อเดือนทางเลือกที่ 2 คุ้มครอง 4 กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายชราภาพจากเดิมจ่ายในอัตรา 100 บาทต่อเดือนอัตราใหม่ลดเหลือ 60 บาทต่อเดือนทางเลือกที่ 3 คุ้มครอง 5 กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายชราภาพสงเคราะห์บุตรจากเดิมจ่ายในอัตรา 300 บาทต่อเดือนอัตราใหม่ลดเหลือ 180 บาทต่อเดือนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.sso.go.th หรือสายด่วน 1506 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ